อาจารย์ทำหน้ามั้งบอก
อะไรนะ
ทำหน้ามั้งไหม
บ้าหน้าธรรมชาติไม่เคยทำเลยคุณขา
ธรรมชาติเสียงสูงอีกแล้วหมายถึงว่าแบบฉีดดึงโบท็อกเติมฟิลเลอร์
ธรรมชาติเลย ก็ต้องมีบ้าง สังขารมันโรยราก็ต้องมีบ้างตามโหงวเฮ้งคุณขา
หรอ ศัลยกรรมการฉีดพวกนี้มันเสริมโหงวเฮ้งได้ถูกไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันคืนความอ่อนวัยอ่ะ
อ๋อชะลอวัย
มันทำให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยในการใช้ชีวิตต้องบอก
ใช่เหมือนเวลาจะมีหางตานิดนึงก็ไปเติมหน่อยลบรอยอย่างเงี้ยได้ไหมอาจารย์
ค่ะ แต่ดิฉันว่าคุณเนี่ยเก็บเงินไว้ดีกว่า
ทำไมเอาไปทำอะไร
ฟันปลอม
ว้าย
กำลังมาแล้ว
เริ่มฟันปลอม
สำคัญกว่าดีกว่า
เดี๋ยวฟันปลอม
คุณคะเก็บเงินไว้ทำฟันปลอมอย่าไปทำเลยฉีดหน้าคุณขาเชื่อดิฉัน
อายุ ถึงวัยแล้วเหรอ
ถึงแล้วสิคะแต่ข่าวนี้ที่คุณกำลังจะเข้าเนี่ยเรื่องของความงามเนี่ย
เข้าข่าวเลย เข้าเลย
มันมีความน่ากลัวคุณ
ใช
ดิฉันเพิ่งเคยเห็นว่าในสถานความงามบางที่ที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะมีการผสมน้ำฉีดให้กับคนไข้
่ คลินิกเถื่อน